เสียเหยื่อกู
นะ นามิกินามิกินี่ครับนามิกิ คันนี้
เยอะเยอะ โอ้โหเยอะ มีสู้ โอ้
ดูนะครับว่ามันคือ ไม้เดียวครับ มาแล้วมาแล้ว ดูคันดูคัน งงงงนี่
โอ้สู้สู้
นามิกินามิกิ
แน่นอนแน่นอนตัวนี้ แน่นอน
ประมาณกี่โลครับตัวนี้
ว่าน่าจะประมาณ3 โลขึ้นนะครับ
ไม่เข้าครับอัดไม่เข้า ดูสภาพหมายครับมาแล้วมาแล้ว ติด
โอ้โหโอ้โห
ยาว
โอ้โห
น้ำกระจาย
ยังไม่หยุด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ทุกคนจะได้เห็นครับ ว่าไอ้ตัวนี้มันคือ
ความใหญ่โตของมัน
นี่ไง
ดูครับดูคันดูคันโอ้โหคันงงนี่คันขึ้นมาแล้วชนนิ้วเลยครับ โอ้โหสุดยอด
ดูตัวด้วย
มาแล้ว มาเป็นตัว
โอ้โหแต่ หลุดเลยครับ
มาแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โหดูความไว สุดยอดครับ